ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละเพื่อตัดอนุสัยโดยเด็ดขาด ภิกขุทั้งหลายอนุสัยมีเจ็ดอย่างเหล่านี้เจ็ดอย่างเหล่าไหนเล่า เจ็ดอย่างคือ อนุสัยคือกามราคะ อนุสัยคือปฏิฆะ อนุสัยคือทิฏฐิ อนุสัยคือวิจิกิจฉา อนุสัยคือมานะ อนุสัยคือภวราคะ อนุสัยคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคืออนุสัยเจ็ดอย่าง ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยเจ็ดอย่าง เจ็ดอย่างเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือกามราคะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือปฏิฆะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือทิฏฐิ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือวิจิกิจฉา เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือมานะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคือภวราคะ เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยคืออวิชชา ภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้เพื่อละเพื่อตัดขาดซึ่งอนุสัยเจ็ดอย่างเหล่านี้แล ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดแล อนุสัยคือกามราคะก็ดี อนุสัยคือปฏิฆะก็ดี อนุสัยคือทิฏฐิก็ดี อนุสัยคือวิจิกิจฉาก็ดี อนุสัยคือมานะก็ดี อนุสัยคือภวราคะก็ดี และอนุสัยคืออวิชชาก็ดี เป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว มีรากเหง้าอันตัดขาดแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดเน่า ทำให้มีอยู่ไม่ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ภิกขุทั้งหลายเมื่อนั้นภิกขุนี้เราเรียกว่า ตัดตัณหาได้แล้วหรือถอนสัญญชน์แล้ว ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะรู้จักหน้าตาของมานะอย่างถูกต้องแล้วดังนี้แล